เธอเธอ เรามีอะไรจะบอกอะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
แต่มันพูดไม่ถูกอะ
วันนี้ดาวได้มีโอกาสมา
เอาเป็นว่า
แบ่งปัน Why I Join นะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตก่อนเนาะที่จะแนะนำตัวเองค่ะ
ลองพูดให้ฟังแล้ว กัน
ชื่อกัญญากรประธรรมยเต ชื่อเล่นชื่อดาวนะคะ แล้วก็พื้นเพก็เป็นคนมหาสารคามค่ะทำไมถึงต้องพูดถึงว่าเป็นคนที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวสตอรี่ต่อไปจากนี้ที่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมดาวถึงเลือกที่จะมาทำงานกับ เอ่อ Perfect Life นะคะ ก็คือ เริ่มต้นเลยจริงๆแล้วดาวไม่ได้ สนใจในเรื่องของกาแฟตัวนี้เลยนะ <laughs> ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท หรือไม่ได้สนใจที่จะศึกษาเรื่องราวเหล่านี้เลยค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย มันเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ คือ ก่อนหน้านี้ดาวเองก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันนะคะ แล้วเป็นคนอีสานเหมือนกันเนาะ พี่เขาเป็นคนศรีสะเกษดาวเป็นคนมหาสารคาม ก่อนหน้านี้ดาวกลับไปอยู่บ้านประมาณเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับ Perfect Life นะคะ แล้วก็ พี่เขาก็ชวนเข้าไปอยู่ในกลุ่มค่ะ เราก็อยู่แบบ ไปไปวันๆนะคะ <laughs> ไม่เคยเข้าไปอ่าน ไม่เคยเข้าไปสนใจนะคะ สมัครสมาชิกยังไม่เคยสมัครเลยนะ <laughs> จนในที่สุดนะคะ มีมีมาวันหนึ่งค่ะ ก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ธนากรนะคะ ที่ ทักดาวไปที่ส่วนตัวค่ะ แล้วก็ถามว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะ ปรากฏว่าตอนที่ท่านทักมาเนี่ย ดาวเองก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่กรุงเทพแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านแล้ว ก็เลยได้มีโอกาสนัดเจอท่านค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็พูดคุยเรื่องราวของสินค้า แล้วก็แผนการตลาดนะคะ คร่าวๆ ตอนนั้นที่ฟังก็ไม่ได้เปิดใจค่ะ เพราะว่าดาวเองก็ทำตัวอื่นอยู่นะคะ ที่เป็นของต่างประเทศด้วยนะ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่เราทำอยู่มันก็มั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่พอ วันนึงมีมาวันนึงที่ทำให้จุดหักเหมา ก็คือการที่เราได้มีโอกาสใช้สินค้าค่ะ นะคะ พอเราได้ใช้สินค้าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวกาแฟ ตัวโกโก้ หรือว่าตัวอะไรก็ตามนะคะ ที่เรากินไปเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเลยที่ทานเข้าไปเนี่ย ทำให้เราดูดีขึ้นค่ะ หน้าใสขึ้นค่ะ หน้าอ่อนกว่าวัยขึ้นด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะ กับการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ ก็เลยมีความสุขในการใช้สุขภาพก็ดีขึ้น อย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ทานกาแฟ แม่ก็ อาการปวดขาที่มีก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สมองไบรท์ขึ้น ทั้งตัวเราเองก็สมองไบรท์ขึ้น เพราะเราต้องใช้สมองทำงานเนาะนะคะ แล้วก็ energy ข้างในที่เรารู้สึกว่ามันล้าๆเหนื่อยๆ เนื่องจากที่แบบเราเปลี่ยนเลขอะเนาะ จากตอนแรกอายุสามสิบ สามสิบกว่าๆ ตอนนี้เปลี่ยนเลขเป็นเลขสี่แล้วนะคะ ขึ้นเลขสี่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเหมือนจะเข้าสู่วัยทองไหม มันเหนื่อยมันเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏพอเราได้ใช้สินค้าของบริษัท เราได้กลับมาแบบสดใสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพลังงานพลังใจมันมานะคะ แล้วก็การได้ใช้สินค้าตัวที่แบบประทับใจจริงๆ ทำให้หน้าไบรท์มากจริงๆเลยนะคะ ก็คือตัว Body Gape ค่ะ เพราะเพิ่งขับแบบมาทานได้ประมาณ สองสาม เดือนนี้เอง ก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างของผิวพรรณที่มันดูดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราทานกาแฟทานโกโก้อยู่แล้ว หรือทานตัวเทโลมิสอยู่แล้วเนี่ย ผิวก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอมามี Body Gape เข้ามาด้วยเนี่ย โอ้โห ผิวยิ่งแบบไบรท์กว่าเดิมนะ หน้ามันเลยนะ <laughs> เป็นแก้วเป็นกลาสเลยนะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ที่ดาวเปิดใจก็จากผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ทำให้ดาวรู้สึกว่า เอ๊ะ สินค้าขายตัวเองได้ หลังจากนั้นก็ไปดูแผนการตลาดนะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าเป็น binary แบบ เออ ก็คงเป็น binary แบบธรรมดาทั่วไปที่เราเคยฟังเนาะ แต่พอดาวไปได้ฟังเรื่องราวจริงๆแล้วทำให้ดาวแบบประทับใจอยู่ข้อหนึ่งเลยคือเรื่องของการที่เราสามารถทำคะแนนสะสมยอดสะสมตำแหน่งขึ้นไปได้ โดยไม่มีการตัดคะแนน เพราะว่ามีบางที่เขาจะทำแค่ภายในเดือนนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเราสามารถสะสมคะแนนได้ สำหรับคนที่มีทุนน้อยจริงๆ ก็สามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนถึงตำแหน่ง Blue Diamond ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราขายเก่งเราก็ขึ้น Blue Diamond ได้อีกอะไรเงี้ย มันคือมีทุนน้อยเราก็ทำได้สำหรับที่นี่นะคะ ดาวก็เลยประทับใจในในหลายๆอย่าง ก็เลยเริ่มที่จะมาศึกษาแล้วก็ลงมือทำนะ ก็ไปออกบูธบอกออกอะไรบ้างนะ ก็รู้สึกว่าจะตอนนี้รู้สึกว่าเราก็ทำงานตรงนี้แล้วมีความสุขดีค่ะ ได้แนะนำสินค้าดีๆ แล้วก็สินค้าราคาไม่แรงไม่แพงนะ <laughs> พอที่เราจะสู้กันได้จ่ายกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขในการทำงานตรงนี้ แล้วก็เป็นงานที่มีความสุข และก็ได้แบ่งปันผู้คน ได้ช่วยเหลือผู้คนจริงๆค่ะ และก็ทุกท่านที่มีใจเข้ามาที่อยากจะทำงานตรงนี้ ดาวบอกเลยว่าท่านเลือกบริษัทได้ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านใดตัดสินใจจะร่วม WHY I JOIN กับเรา หรือร่วมธุรกิจทำธุรกิจกับเราที่บริษัท Perfect Life Network จำกัดเนี่ย ดาวคิดว่าท่านเลือกถูกแล้วค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านได้เข้ามาตรงนี้แล้วจะมีความสุขเหมือนที่ดาวได้มีความสุขนะคะ ได้หน้าอ่อนกว่าวัย ได้มีเงินใช้สบายกระเป๋าด้วยนะคะ ยังไงก็เชิญเชิญทุกท่านนะคะ มาร่ำรวยด้วยกัน มาสำเร็จด้วยกัน แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ สู้ๆ อย่ายอมแพ้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสในการแบ่งปัน ขอบพระคุณค่ะ